อ๋อ
กี่คน ก็ยังเยอะอยู่นะร้อยเนี่ย อีกฝั่ง
ใช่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 
พี่เอนี่เข้ามาครบยังไม่รู้ยังเนาะ
ครบแล้วครบแล้ว
ถ้าครบจะได้สลับสลับ
กูหลงเอ้า
เอ้ย
ตัว เอ เอฟ เค เข้าตี้เลยก็ได้ไม่เป็นไร
พี่ขุนบอกกูรู้
คนไหน เอ เอฟ เค อะ มีมีหายไปคนหนึ่ง
เออนั่นแหละที่แปลกอะ
คุณคุณมังกร คุณมังกรหาย
อืมใช่ใช่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมางั้นแหละ เดี๋ยวมันเกินเศษไงเกินเศษเดียว
อ่ะพร้อมพร้อม พร้อมพร้อม
ไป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  ห้าวิ เอขวา
บี
หนึ่งสองสาม
ล่างผม
บีขวาบนครับผม
สี่สามขวานะคะ ไม่ติดนะ
ไปไปไป
ไปไปบินไป
ตีถึงยังตีถึงยัง
มอนที่เร็วที่สุดนะคะ
บินให้เร็วกว่านี้
เอขวาล่างครับเอขวาล่าง
ไหนบน
ไม่มีสวนไม่มีสวนข้างบนไม่มีสวน
ตามมาตามมา
โอเคโอเคโอเค
ไม่มีสวนเหมือนกัน
ขวาบนผมถึงแล้วผมถึงแล้วดวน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 
ไม่มีใช่ไหม นะมีมีสวนมา
กดจิตกดเพลิงครับ
ขวาล่างมี
ไอ้บอกไม่มีสวน
โดดเข้าล่านตีได้เลย
เออ
เออเข้ามาเข้ามา
โอ้โหหาย
ขวาล่างบัฟอันติเลยครับ
เอาหัว
ตีเอเก็บมอนเลย
เข้าเข้ามาซ้ายล่างเข้ามาซ้ายล่าง
มาแล้วมาแล้วมาซ้ายบนแล้วเข้ามาช้าเข้ามาช้า
อันตีอันตีอันตี
เข้ามา เข้ามาซ้ายล่างเข้ามาซ้ายล่าง
ขวาล่างได้หมด
ขวาล่างเอาเลยรีบรีบ
อันตีเข้าไป
ลงกลางลงกลางลงกลางซีลงกลาง
รีบรีบตีรีบตี
ไปช่วยเพื่อน
ไปไปไป
เอามอนให้หมด
ซ้ายบนก็มาเหมือนกัน
เป็นไงบ้างคุณโอ
มาช้ามาช้า
อ่ะ
บีได้แล้ว
เขากลับมาหรือยัง
ดักหน้าบันไดเอ้ย
แตกแตกครับ
ซ้ายล่างค่ะซ้ายล่าง
จะสองพันจะสองพัน
ซีซ้าย
อ่าเขายังเล่นซ้ายล่างอยู่
สองพันแล้วสองพันแล้ว
เขายังเล่นซ้ายล่างอยู่เล่นซ้ายล่างอยู่
เคลียร์มอนให้หมดเคลียร์มอนให้หมดโอเคสวย
ซ้ายบนก็มีเหมือนกันซ้ายบนก็มีเหมือนกัน
ดักหน้าบันไดดักหน้าบันได
ตีกลับมาตีซ้ายล่างได้นะครับ
เติมหน่อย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 
เอาหน้าบันไดบ้านเขาค่ะไป
ตีเอกลับมาซ้ายล่างมา
เอเอที่เหลือมาเติมซ้ายล่างหน่อยครับ
บันไดขวาบันไดขวา
บีจับเลยจับเลย
ไม่ได้ไม่ได้ พยายามดันไปค่ะ
สวยสวยสวย
เออ
ฆ่าเลยฆ่าเลยฆ่าเลยเอาแต้มเอาแต้มเอาแต้ม
ตีไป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 
ไหนวะคนไปไหนวะไหนวะ
น่าจะกลับหมดแล้วมีมีหลงว่าแถวนั้นอะ
ซ้ายล่างแอบขึ้นกลางอ่ะ
เจอคนหลงหนึ่งคนโอเค
กลางกลางมีกลางกลางอยู่กลางกลับไปฝั่งบ้าน
กดเหลี่ยมกรอบเหลี่ยม
อยู่กลางเหรอ
เขาอยู่อ่ะ
อยู่กลางใช่ไหมเคเคเคขึ้นกลางครับขึ้น
กลางเยอะเปล่า
ตัวหลงอ่ะ
กลางกลาง
กลางขึ้นกลาง
ตัวหลงอ่ะตัวมันถึงตัวหลงนะตัวหลงนะ
อ๋อยุ่มยิมอ๋อ
อ๋อ
อ่า
เออ เขาบินหนีอ่ะ
หยุมมีหยุมหนึ่งว่ะไป
เนี่ย เออแตก
กำลังทางลงบ้านเขาอ่ะ
เอ้ย
มาหน้าบ้านเขามา
ตีไป
เขาไม่ออกมาเล่นเหรอ ให้เขาบินไป
ล่มเนี่ย เออตัวนี้แหละ
เหมือนเขาจะเหมือนเขาบินกลับบ้านอ่ะ
สวย
เขาบินมาบินกลับ
อืม
หมดหมดหมดสวยมากๆเราได้มาสองพันห้านะเอ้ยสองพันสองห้าสิบ
โอ้
อืม
โดนหวด
อืม เดี๋ยวนะ
เหมือนเขาจะอยู่ในบ้าน
อ่ะ
ใช่
ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ป่ะใช่ป่ะ
ค่อยเยอะนะ
ดูอยู่อยู่บ้านเทียบบ้านบ้านเขาบ้านเขาหรือบ้านเรา
บ้าน เดี๋ยวไปดูบ้านเราก่อนเดี๋ยวผมไปดูบ้านเราก่อน
บ้านเขาอะ
อยู่
บ้านสีชมพูไอ้สีแดง
อ่าได้ได้
เดี๋ยวผมไปดูบ้านเรา
อ๋อบ้านเขาบ้านเขาเพียบ
ดูแต้มตัวเอง
เดี๋ยวขอไปดู
ถึงหรือยัง
บนกันนะ
แต่รู้สึกเหมือนคนเขาหายอยู่นะ สนามรองมันต้อง
หาย
แต้มยังไม่ถึงเต็มเลย
สี่สิบ
หายปะ
อ๋อนี่ไงโอเคโอเค
เอ่อฝั่งเรายัง
สองเลทสี่สิบแปด
เจอแล้วเจอแล้ว อ่าฝั่งฝั่งบ้านเรามีเหมือนกัน
ซีไปขวาล่างค่ะ
ร้อยสี่
ฝั่งบ้านเรามีเหมือนกันแต่ไม่เยอะไม่เยอะ
อ่าฮะมีใช่ปะ
ไม่เยอะไม่
ซีไปเซตขวาล่างค่ะ
บั๊กเนาะ
ประมาณสามตี้
เอ้า
ประมาณสามตี้ได้
เดี๋ยวขอดูกันวิ่งหาดูแป๊บ
สามสี่ตี้ได้ฝั่งบ้านเราอ่ะ
เอคนเขาก็หายเยอะเนี่ยมีร้อยสี่เอง
ปล่อยไปก่อน
ว่างอ่ะ
เขาน่าจะ เอ เอฟ เค เยอะแหละดูจากคน
อืมโอเคครับบี
ซีมาเทสขวาล่างค่ะ
บีมาขวาบนครับบี
อ๋ออยู่บ้านเราเลทหนึ่ง
อันแน่มีคนแอบในพุ่มเฮ้ย
อ่าตีเอครับเสร็จ
น่าจะเลทที่บัก
ตีตีเอเซตสายล่างครับแอบอีกแล้วเหรอในพุ่มอีกแล้วเหรอ
เออแอบในพุ่มชื่ออะไรอ่ะพี่เกลือ
เตอร์ปีเตอร์ไปดูฝั่งอื่นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ดูบ้านเราเองไปเลยไปเลย
ยืนแอบเนียนเลย
ซ้ายบนนะมีแน่นอนเชื่อเลยนะเหมือนเดิมอะเหมือนเดิมที่เคยแบบบินมันผ่านไปเจออะ
เออต้องดูดีๆนะเพราะว่า
อ่าตีเอตีเอ
วันนั้น
เดี๋ยวผมวนซ้าย
เซตสายล่าง
วันนั้นพลาด
บนดีกว่า
พลาด ดูไม่ทั่วถึง
ได้ได้ได้
หลบ
ไอโดมมึง
ก็มันแอบมองไม่เห็นโว้ย
มึงรู้จักวิชาพรางตัวป่ะนี่เจอสองกิวแล้วนะอาร์
เออ
จี เอ็กซ์ ก็แอบหลังเสา วี ไอพี
ทางในพุ่มเนี่ย
มายืนนิ่งในพุ่มนี้
เออมันมันแอบในพุ่มพวกเนี้ย
เออแอบในพุ่มแล้วยืนเฉยเลยยืนแบบยืนมอง
ไม่เอาเหมือนอาทิตย์ที่แล้วนะ
เออ
เออมันมันบอกโอมยงไม่เห็นกู
อืม
เออซีรี
ก็วันนั้นเขาเหมือนเขาแบบยืนแอบแล้วแบบเนียน
<coughs> ซีรีดูซ้ายบนก็ได้เอ้ยเฮ้ยเขามาขวาบนว่ะ
ซ้ายบนว่าง
บวกกันอยู่บวกกันอยู่
เขามา
อืม
เยอะไหม
เขามาขวาใช่ไหม
ใช่ไม่รู้ว่าเยอะ
ไปเติมได้
เติมไหมพี่
ไหมอ่ะสเกล ไม่เห็นนะมันเห็นแค่แดงๆว่ะ
อ๋อ
ฝั่งฝั่งบ้านเรามีอยู่ประมาณกับเลนหนึ่งอะ
อ๋อ
ซีเซตไว้
ซ้าย
อ่า
แสดง
ขวาล่าง
ตี
แสดงว่าเลทเดียว
ไม่ต้องไปไหนไม่ต้องไปไหน
ตีตีเอตีเอครับ ตีเอตีเอเซตซ้ายล่างแล้ว
บีเล่นไปครับเก็บอันตินะมีเวลาหนึ่งนาที ขอไปเรื่อยๆขอไปเรื่อยๆ อย่าเพิ่งสุดนะอย่าเพิ่งสุดนะ คาลำไว้ก่อน
อืม
เฮ้ย
อืม
คาลัมใช่ไหม จอ
<laughs>
คาลำไว้
จอก่อนจอก่อนจอก่อน
อย่าเพิ่งมิดอย่าเพิ่งมิด
จอ จอปากทางไว้ก่อน
เขายังไม่มาเติมเยอะอะฝั่งพี่อะ
ใช่ใช่ใช่ประมาณเลทเดียว
เฮ้ยเขาบินไปไหนไม่รู้ว่า
โอเคฝั่งนี้เริ่มเริ่มจะออกแล้วเริ่มจะออกแล้ว
ซ้ายบนยังว่างอ่ะ
เริ่มจะออกใช่ไหม
เอ้ยเอ้ยสายล่าง
ดูทิศทางให้หน่อยนะ
ดูมาดูมาสายล่างเขามาดูว่ะ
อีกสามสิบวิค่ะ
มาแล้วไปแล้วไปแล้วโอเคฝั่งมา
สามสิบวิครับ
ขวาล่างค่ะขวามาขวาล่างมาขวาล่าง
ว่างเลย
โอเค
อย่าใช้อันตีนะคะ
ไหวไหมหมูท้าไหวปะ
มา
ดูเลย
ไหวค่ะไหวค่ะ
มามาซ้ายล่างมาซ้ายล่างที่ฝั่ง
โอเค
สายล่างสายล่างสายล่าง
ซ้ายล่าง
มาแค่ตีเดียวมาแค่ตีเดียว
รอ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 คน
เติมแล้วปะ
บีมามาเซตเลยครับบอสจะเกิด
พิมมา
อ่ากดกด buff กด buff กดกด
พิมมาทางโขดหินโอ้
buff ulti เลยกด buff ulti เลยที่เอ buff ulti เลยครับกด buff ulti เลย
อ่าซ้ายซ้ายบนโล่งนะซ้ายบนโล่งนะมาล่าง
ขวาบนไม่มีแล้วนะ
มาขวาล่างหนึ่งตี
โล่ง
ซ้ายซ้ายซ้ายบนโล่ง
สายบนลง
ที่เหลือรออันตีใส่บอสค่ะ
buff ulti ไว้
สามสองหนึ่ง
เออสู้มันสู้มันสู้มัน
เข้า
บีเข้าบอสครับเสร็จ
ตีบอส
ที่เอ
แล้วไปซ้ายบนเสร็จแล้วไปซ้ายบนเลย
ตีบอสตีบอสตีบอสเน้นบอสเน้นบอสเน้นบอส
หมูท้าฝากกลางด้วยนะ
โอเคค่ะได้เดี๋ยวซีตีเสร็จขึ้นกลางนะคะ
ทำไมมันเยอะจังวะ
บีไปซ้ายบนบีไปซ้ายบน
เอาให้ได้เอาให้ได้
มันออกมาสองฝั่งอ่ะจากบ้านมันกับบ้านเราอ่ะ
ระวังโดนล้านนะระวังโดนล้านนะ
นี่ไงอาคีแล้วเนี่ย
เออ น่าจะบวกจากขวา
แล้ว
มันเยอะอะ
บนแล้วก็ตายไปเกิดใหม่
อะ
โอเค
ซ้ายบนเยอะ
เออเยอะมากเลยอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่เลทเดียวแล้ว
เอ้ยซ้ายบนมันกำลังไปซ้ายบน
ได้ได้
ไม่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 เหมือนว่า
เคลียร์มอนเคลียร์มอนให้หมดเคลียร์มอนให้หมดแล้วขึ้นกลาง
มันไปสายบนมันไปสายบนมันไปสายบน
บีโดดเข้าโดดเข้าโดดเข้าซ้ายบน
ซีขึ้นกลางค่ะซีขึ้นกลาง
ตีเอตีเอเติมตีเอเติมเติมสายบนขัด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 ชนขัดขัด
อันตีเลยอันตีอันตี
เอเติมซ้ายบนเลยครับ
ชนหน่อย
มาแล้ว
แทงขัดคนไว้ขัดคนไว้ขัดคนไว้
ฝั่งน้ำเงินได้สวยสวยสวยเราได้เราได้
แต่ว่าตอนที่ ที่ไซเลอร์บอกอ่ะ
โอ้โหคนอย่างเยอะไอ้เหี้ยอันติได้เลยนะ
ตาม
ขึ้นกลางเลยค่ะขึ้นกลางเลยขึ้นกลางเลย
เติมดอก
ขึ้นกลางขึ้นกลางเอขึ้นกลางเอขึ้นกลาง
พอขวดเยอะ
กลับรับเอาขึ้นกลาง ขึ้นกลางขึ้นกลางขึ้นกลาง
เลขสองสี่เจ็ดนี่คือเยอะ
เขามาตีมอนกลางค่ะเขามาตีมอนกลาง
เขาเขาตีมันกลางแล้วเขาตีมันกลางแล้ว
โดมวันนี้เสียงมึงเบาๆเนี่ย
มุมซ้ายบนมุมซ้ายบน
เหรอโอเคกูอาจจะปรับไปเบาเดี๋ยว
ใช่ โอเค เคลียร์คนหลง
สวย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 
เฮ้ยเขา
กอบเหลี่ยมซ้ายบนกอบเหลี่ยมซ้าย
เฮ้ยเขาวิ่งขึ้นบันไดบ้าน
อมอนอมอน
บน
บ้านฝั่งบ้านเรา
ไปอมอนแยกแยกอมอนเลยครับที่เอแยกอมอนเลยตรงกลางอะตรงกลางอะ
ขึ้นบันไดบ้านเรา
บีตามเลยครับบีตามเลยขึ้นบนเข้าไป
แยกอมอน เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
กรอบขวาค่ะ
เขาไม่ถึงสามพันนะเวฟสอง
อืมอืม
เขาไม่ถึงสามพัน
หายอ่ะ
โอ้ยตก
เขา
ตาม
เขาหายไปแล้วเขาหายไปแล้ว
ดูบ้านเราอย่าไปดูบ้านเราอย่าไปดูบ้านเราแบบ
น่าจะตุยปะ
นี่นี่นี่มีคนหลงมีคนหลง
คนคนเขาหายเยอะด้วยวันเนี้ย
ฝั่งบ้านมันเติมอยู่นะฝั่งบ้านมันเติมอยู่
รวมถึง เอ เอฟ เค ด้วย
อืม
อ่าฝั่งฝั่งบ้านเรา
เมื่อกี้นี้เขามาซ้ายล่างเยอะมากเลย
ฝั่งบ้านเรามีฝั่งบ้านเรามีกำลังมา
อืมน่าจะสองเลทอะเพราะว่ามาบวกขวาบนแล้วก็หายไปเลย
บันไดบนค่ะ
บ้านมันเติมอยู่นะบ้านมันเติมอยู่ เติมเยอะเติมเยอะ
บีเล่นไปครับบีเล่นไปเล่นไป
พยายามดูคนหลงค่ะ นี่สามคนอยู่นี่
ฝั่งบันไดบ้านมันเลย
อ่าได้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 ครับได้ครับ
เติมเรื่อยๆ
ได้ครับ
ออกไปเรื่อยๆอยู่
บันไดซ้ายค่ะบันไดซ้ายประมาณห้าหก สิบคนได้โอเค
อยู่ในบ้านไม่มีนะ
ฮะอะไร
บันไดซ้าย
น่าจะออก
นะสิบ
เข้ามาเต็มเลยบันได
ไปหมดแล้ว
คน
ซ้ายบันไดซ้าย
อยู่ในบ้านมันนะไม่มีเลย
เอ
<laughs> อย่ากรีดหมูทะอย่ากรีด
บันไดซ้าย
อยู่ในสนามรบ
เต็มเลยทุกคนตรงเนี้ย
ซ้ายไหนวะซ้าย
บอกบันไดซ้าย
บันไดซ้ายบันไดบ้านเราเหรอ
บ้านเราบ้านเราบันไดบันไดบ้านเรา
โอ้โห
บันไดบ้านเรา
บีถอยทับครับถอยทับ
มีบักไหมพี่
ไปบันไดบ้านเรา
มาจากไหนวะ
โอ้โห
เมื่อกี้เมื่อกี้บินผ่านไม่เจอเลยแล้วมา
บันไดขวาหมดละ
ช่วยด้วย
กลาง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 เตะเอกลาง
บีถึงแล้วบีถึงแล้วบีถึงแล้ว
ไม่มีแล้ว
เห็นตรงกลางไหมกรอบกรอบเหลี่ยมกรอบเหลี่ยมเล่นกรอบเหลี่ยมก่อน
เออกิววอลมันต้องอย่างนี้ดิวะ
ไม่เงย
เคลียร์กรอบเหลี่ยมไปก่อนครับ เนี่ยเสียงหลบไปแล้ว
เมื่อกี้บิน เมื่อกี้บินออกมาไม่เจอแล้วพอพอโยกี้ปุ๊บกูเอะใจอะไรเงี้ย
โอ้ย
ไม่เงย
ดันไปดันไปดันไปตีดันไป
เขาน่าจะไปเซตไหนสักที่ บีมาบีมาบีมา
ดันเข้าไปดันเข้าไปดันไป
โอ้คนประมาณแปดล้านคน
ดันไปถึงหน้าบันไดเลยดันไปถึงหน้าบันไดเลยแต่ไม่ต้องลงบันไดนะครับไปตี โถมเข้าไปโถมเข้าไปเห็นได้กล่องไหมโถมไปอีก
เอาเรื่อง เอาเรื่อง
มันจะจัด
แสดงว่าเขาบักเกิดหมดเลยดิฝั่งเนี้ย
เออ
โอเคตายหมดตายหมดไปดูฝั่งบ้านมันแป๊บนึงไอ้เหี้ยกูว่าน่าจะ
โอเคหมดหมดหมดกลับกลับกลับกลางกลับ
เริ่มโดด
โอเค
กลางกลับกรอบเหลี่ยมที่เอ
ทุกคนไป
บีเซตบนไว้นะครับเซตบนไว้นะเราไม่ลงนะเก็บเก็บใน
ไปกบกลางค่ะ
กลับกรอบเออกลับกรอบเหลี่ยมไหมครับเซตไว้ก่อนเซตไว้ก่อน
บนไปก่อน
เจอตรงไหนบอกด้วยครับ
ไอ้บันไดบ้านเขาบันไดบ้านเขาไอ้เหี้ยบันไดบ้าน
ไปก็ได้
ไอ้เหี้ยโยกซ้ายขวาหน้าหลัง
เขาโอ้โห
กำลัง
โอ
เลยไอ้เหี้ย
ไปกำลังไป้
อันนี้
บ้านเราก็ขึ้นนะบ้านเราก็กำลังขึ้นบ้านเราก็
อันนี้ก็เรียกว่าเสียงกรีดร้อง
ไอ้เหี้ยโอ้กูวิ่งมา
กำลังขึ้นระวัง
อ่า
ดูเจอเลยไอ้เหี้ยโอ้โห
อยู่อยู่ อยู่บันไดขวาครับบันไดขวาแล้วก็มุมมุมขวานะมุม
อะไรครับเนี่ย ดูนะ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 ดู
ไอ้เหี้ย
มุมกวางเอ้ยกว้างกว้างไอ้กวางขวาไม่ใช่
<laughs>
มั่ว
ลิ้นเปรี้ยไปแล้ว
ไอ้เหี้ยกูวิ่งกลับมากูตกใจเลยเหี้ยแล้วเนี่ยเฮ้ยมันในบ้านเราอีกบ้านเราอีกแล้วไอ้เหี้ย
เว้ย
กลางไว้หน่อย
เขาเล่น
อ่า
ในบ้านเราเขาขึ้นมาเยอะ
แบบแบ่งซ้ายขวาเหรอ
เออน่าจะสองเลทมั้ง
เออเซตเซตไว้ตีกลางตีกลางตีกลางเซตกรอบเหลี่ยมเซตกรอบเหลี่ยม
โอ้ยเหี้ย อยู่กลางเลย อยู่กลางเลย
เรียบร้อย <laughs> มีคนเป็นศพแล้วหนึ่ง
เหี้ย ไอ้เหี้ย
โอเคบีบี
กองโจรเอาไว้
ตีตีเล่นกลางเลยตีเล่นกลางเลย
บีมาเซตกลางครับมาเซตกลางเราจะไม่โยกละ
ขอบเหลี่ยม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 
ตรงกลางค่ะ ตรงกลาง ตรงกลาง ตรงกลาง
เราจะเซตกลางให้เขาดันมา
แทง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 โดดแทงโดดตรงมุมตรงมุมเห็นเลขสองไหมโดดตรงเลขสองเลขสองเลขสอง
โดดยู โดดยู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 
โอ้โหกูลอยไม่พักเลยไอ้เหี้ย
ถมไปถมเข้าไปถมเข้าไป
โอเคกรอบเหลี่ยมสายล่างเยอะ
ให้ คุณ
แจ๋ว
กรอบเหลี่ยมสายล่างเยอะไอ้เหี้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวคุณขุนก็อยู่สนามรองนี่ เอ๊ะ
โอ้
ทำไมพี่ขุนพี่ขุนโดนจับเป็นเฉลยเหรอหรือว่าไง
เฮ้ยมันเติมมาอยู่มันบินเติมมาอยู่ฝั่งบันได
อ๋อไม่รู้
เออเล่นไปเล่นไปเรื่อย
บ้านเรา
เออ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ลุงโอบอกน้อยมากเลย
อีกสามสิบวิบอส
หน่อยบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เกิดค่ะ
มือถือเขาไม่เห็นหรือเปล่า
ซีเซตบอสซีเซตบอสซีเซตบอส
เดี๋ยว ไหวไหมไหวไหมลุง
แตก
ผมผมมีลางว่ามันในบ้านเขาอะ
พบคนแตกหนึ่งตำแหน่ง
วิ่งกลับไปแล้วไป
ๆโอเค
ฉันเหนื่อย
ดูวิ่ง
อ่าเซตบอสครับเซตบอสสิบห้าวิเพื่อนมาเร็ว
เซตกลางเซตกลางเซตกรอบเหลี่ยมกรอบเหลี่ยม
ไม่ไงเหี้ยจริงด้วย บันไดบ้านเขามาแล้วโอ๊ย
ลุงแป๊บนึงนะยังไม่ได้
<laughs> มันมาอีกแล้วเหรอ
เขาจะอัดเราแล้ว
มันไปแล้ว
เน้นบอสนะคะ
โอ้มาแล้วแดงเถือก
อยู่กลางอยู่กลาง
แทงแทงค้ำให้เพื่อน แทงค้ำให้เพื่อน
ฝั่งบ้านเขาเข้ามาแล้ว
damage ตีบอสไป
buff กด buff ulti
โดดมาแล้ว
สามสองหนึ่ง ulti ครับ ulti
กด buff เลยกด buff เลยเดี๋ยว
ดูด
ulti ulti เลย ulti
นี่ดูดมาแล้ว
เร็ว
สวยสวยสวยเขาโดดเข้ามาเขาโดดเข้ามา
เหี้ย สวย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 
โอเค
เออเยี่ยวแบบนี้ต้องหนุกไอ้เยี่ยกูชอบเลยคือแบบ
สวย เอ้ย
เออมัน
ไอ้เหี้ยหนุกดี มันไอ้เหี้ยมากเลยไอ้เหี้ย
กรีดร้อง
คงความเป็นวี
กรีดร้องเอาดิ
ไอพี ไว้อะถึงสู้ไม่ได้แต่แม่งสู้ไม่ถอย
บันไดบ้านเขาค่ะบันไดบ้าน
โอ้ยแย่เล่นเป็นกองโจรกูเหวอเลย
นึกนึกถึง
มาทั้งสองฝั่ง
เดี๋ยวซ้ายขวามาไอ้เหี้ย
นี่เลยอ่ะ นึกนึกถึงนึกถึง King Power เลยอ่ะ
สองฝั่ง
เออ
เออเออเออ
โมเดล King Power
เออนึกถึง King Power
กรีดเหนื่อยเลยอ่ะ
โอ้ยเมื่อก่อนโคตรมันเลยนะ แบบแข็งแบบแข็งสัสๆอะ
เออ ตีกันไม่เข้าอ่ะ ไม่ไม่รู้โยเยหาเลย เดี๋ยวไปเรียกแหละกรีดร้องเข้าไว้กรีดร้อง
ไม่เอาแบบพักก่อนมาลองเลย ตีกันไม่ตายสักที
เออกรีดร้องกรีดร้อง
นะ อ่ะมีคน
กรีดร้องสิ
คน
ซ้ายบนเหรอไปดูซ้ายบนหน่อยครับ
ฝั่งบ้านเราลงมาเลยครับ
เอ้ย
ลองไปดูซ้ายบนนี้เออ
สเกลสเกลกูแตกแล้วไม่ฟื้นเลยเนี่ย
ไหน
ไปตีตีเอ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 
อยู่อยู่อยู่
ตีเอน่าจะ
ไอ้เหี้ยแตก
อยู่
เจอคนบ้านเราอะ
แล้วเงียบไปเลย
ซ้ายบนมีตี
ไอ้สายบนมีสายบนมีมามา
ขวา
บีไปบีไปบีไป
มามา
อ่ะซ้ายบนค่ะ
สายบนสายบน
โคล่ามาบอก
กูเห็น เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นปีเตอร์
ไม่ทันแล้วโอ้
โอ้จบแล้ว
คุยกันร่วงแล้วอะ
พอได้บอสพอดี
โอเคจบ
โคล่ามาบอกขวาบนด้วย
อ่าโอเคเกมเกมก็ยังหมาเหมือนเดิมอีกเนี่ย
มัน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 
โอเค โอเคครับขอบคุณทุกคนครับ